โอเคก็กราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่อง ANNACADEN เนาะก็แบบว่า อะไรนะวะผมมีเจ้าในที่สุดผมก็ได้สไปโนมาละ ผมได้จากการเอาเจ้า alligator นะครับเอา alligator เนี่ยไป trade เนาะ นี่ไง หลักฐานอยู่นี่ ได้สไปโน ถ้าใครอยากได้เนี่ยก็มาอันนี้ได้นะ แต่ต้องปลดล็อกไดโนเสาร์ก่อน โอเคนะ โอเคก็ผมชอบสไปโนเนาะในเกมนี้ มันดูแบบเท่ดี ใช่ไหมทุกคน มันดูแบบเท่ดี ถ้าเอาเป็นแบบ ผมมีเจ้านี่อยู่พอดีเลย ยังไม่ได้เวล max แต่สไปโนต้องไปปลดล็อกก่อน ไม่รู้จะปลดล็อกยังไงดี ถ้าไปผสมไฮบริดได้ก็เป็นสไปโนแรปเตอร์ ใช่ไหมสไปโนแรปเตอร์ถูกแล้ว เก็บตังค์ก่อน อันนี้ผมรีวิวให้ผมให้ทุกคนดูอย่าง อันนี้เลเวล20แล้ว ถ้าจะไม่ผิดยังไม่เคยให้ดูใช่ไหม หรือดูไปแล้ว น่าจะใช่ น่าจะยังไม่เคยดู หรือดูไปแล้ววะ ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ตอนนี้ผมได้ตกแรงมา แบบอย่างน้อย โห ไม่อยากจะพูด นี่คือแรง What the น่าโมโหมาก เอ้ยเดี๋ยว ลืมไป ลืมบอกทุกคนเลย เดี๋ยวไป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 กัน นี่ นี่คือไทเทเรโนโด เห็นไหมทุกคนสังเกตนะ เลือดของเจ้า ปะโดเนี่ยจะน้อยกว่าอะไรแล้วลุงบักเนาะ ลุงบัก ส่วน damage เนี่ยเยอะกว่าลุงบักเหรียญเนาะ ไม่แน่ใจว่าเท่ากันไหม เท่ากันใช่ไหม80อันนี้ก็ใช่เท่ากันด้วย ต่างกันแค่ damage เพิ่งเคยเห็นลุงบักบักครั้งแรก ไปดูไม่เคยบักมาก่อน สิ่งที่ผมงงก็คือไอตัวที่ชอบออกจากกรงมากที่สุดนะ ก็เจ้าต้องเป็นเอ้า ไอตัวคอยาวตัวส้มๆอะคล้ายๆกิ้งกือเนาะ เจ้าตัวไหนแล้ววะ หายไปไหนแล้ววะ นี่ไง เจ้าแดบโล <coughs> โดคัส เจ้าตัวนี้นะที่ชอบออกจากกรงมาก ไดโนเสาร์ผมกินพืชก็เยอะเกินไปละ อันนี้ก็คือสองตัวที่มาใหม่ หรือสาม โอ้สามตัว นี่ก็คือตัวแรก เจ้าพี่นาซุ เอ้ย นาซูโท เคสท็อปอะไรเนี่ยแหละ อ่านไม่ค่อยได้ ชื่อก็ยาวเกิน อันนี้ก็คือตัวที่สอง เป็นนกเป็ดน้ำที่ผมสู้มาหลายครั้งมาก เจ้าตัวนี้เนี่ยผสมไฮบริดได้เจ้านกตัวนี้นะ อันนี้ก็คือเจ้าคอยาวสุดหล่อเท่ เป็นแบบว่าเจ้าพารา โล อุส ออสออสหรืออุส ไม่แน่ใจออสน่าจะเป็นออสหรืออุส อุสหรือออสวะ ไม่แน่ว่ะ ผมดูจากหน้าตาแล้วเนี่ย หน้าตาผมเคยเลี้ยงมานะ ตอนรหัสเก่าเวล21ได้ รหัสนั้นมันแบบบั๊กเกินไปละผมก็เลยลบออก <coughs> ผมมีไดโนเสาร์หลายตัวมากในคลังที่จะฟักเนาะ ไอตัวระดับแรตัวที่สองของนกเนี่ยก็คือเจ้าตัว ตัวไหนเหรอ ตัวนี้ยังไงล่ะ ดูสิครับ อยากฟักมาก ถ้าฟักไปก็ไม่ได้ เหลือเจ้าพี่ตัวนี้ฟักเลยไหมฟักเลยแม่งเลยไม่ไหวละ What the fuck ปั๊บปั๊บปั๊บมาอยู่กรงกินเนื้อเสือ มานี่ มานี่เลยมานี่เลย alligator อัน alligator เนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มของเจ้าสไปโนซอริสหรือก็คือเป็นแบบพวกที่อยู่ในกลุ่มของสไปโนซอรัสนะ กลุ่มของสไปโนซอรัสมีแค่สองตัวใช่ไหมของผม มีแค่สองตัวรู้สึก ไอหมอนี่ไม่เกี่ยว ผมต้องการแค่จะกินเลยนะ ไม่น่ามีละโหสไปโนในแบบว่าเท่ที่สุดในแบบเหล่าบรรดาไดโนเสาร์ของเกาะผมแล้วนะ รู้สึก มันเท่มากอะเท่จริงไม่ได้โม้ไปรับของในนี้ก่อนซื้อไป ผมยังขาดหลายตัวเลย เดี๋ยวดูก่อนนะแต่ละตัวก็หายากนะ บางตัว หรือบางตัวก็หาง่าย แต่ผมเอาไปนี่หมดแล้ว ฟิวไฮบริด น่าจะใช่ผมเอาไปฟิวไฮบริดหมด อันนี้ก็คือซูโคไมมัส ผมก็ชอบซูโคไมมัสนะ ซูโคไมมุส หรือไม่ก็ซูโคไมมัส เป็นกลุ่มที่อยู่ในของจัดของสไปโนเหมือนกัน ผสมไฮบริดได้นกเอี้ยง สุดหล่อเท่ตัวนี้ พาชมในไดโนเสาร์ในนี้ดีกว่าไหม ไม่ต้องทำอะไรละ เออ ไอตัวนี้เนี่ยผมอยากได้เหมือนกันนะ มันดูเท่ดีนะ ฟิวไฮบริดแต่ดูเลือดกับ damage อะพอแบบ พอถ้าชนะธาตุบอกเลย เมเทียระเบิดแน่นอน แต่ถ้าเมเทียเนี่ย ไปตีไอ้นี่สองทีเท่ากับตาย แต่ถ้ามันตีเมเทียเนี่ยมันก็จะตาย ไอเมเทียก็จะตายเนาะ ไอเมเทียตัวไหนเหรอ เดี๋ยวหาก่อนรู้สึกเมเทียตัวไหนแล้ววะ เมเทียเป็นนกเนาะ เป็นนกที่ damage แรงพอๆกันกับเจ้าตัวนั้นแหละเมื่อกี้น่ะ เมเทียจ๋าอยู่ไหน เมเทียอยู่ไหนครับ ผมดูหน่อยดิ ยังไม่หา อ๋อ นี่ไง เจ้าเมเทีย เมเทีย นี่คือ damage ของมันกับเลือดเนาะ เลือดอะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ถือว่าเยอะกว่า common ผมก็พอแบบว่าอยากได้เนาะ โอ้โห บินโชว์เลย บินโชว์เลยให้ไม่ได้ที บินโชว์ให้ดูเลย เท่โอ้ยดีไซน์เท่อยู่ ดีไซน์เท่ดู โอ้โห bug แบบนี้ก็ไม่บอกโคตรน่ารักอะถ้ามัน bug แบบเนี้ยโคตรน่ารักเลย ปีกโอ้ยโคตรน่ารักอะถ้า bug แบบเนี้ย เออพาชมไดโนเสาร์ในนี้ดีกว่า หาไปยาวๆครับไอ้น้อง ทุกคนเห็นตัวนี้ไหมเป็นตัวที่เลือดเยอะสุดในบรรดาไดโนเสาร์เนาะ และไดโนเสาร์ที่มันผสมไฮบริดเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงเว้ย มันมีแค่ไม่กี่สายพันธุ์แค่นั้น โอเค มีแพ็คอะไรให้ตีบ้าง ไม่มีแพ็คอะไรให้ตีก็เล่น PVP เนี่ยแหละ จบ เล่น PVP เลยฮะ เอาอยากได้ปลาโดแต่ราคาแพงเกินไม่ใช่ จะประหยัดนี่ละเงินเหลือ 28 บาท โอ้โห ใช้ฟุ่มเฟือยเกิน ก็เดี๋ยว เอาเวโลซีแรปเตอร์ไปเนาะ แล้วก็เจ้าจระเข้แล้วก็พี่ดอน โอเค ก็ไม่มีอะไรบ้างนะของคลิปนี้ ก็โจมตี PVP ไปเนาะ ไม่มีแพ็คอะไรให้ตีเพราะผมตีไปหมดแล้วอ้ออะไรเนี่ย โอ้ my god ไดโนเสาร์แรปเตอร์ก็โอ้ย ตากู โอ้โห damage มัน คือกูอยากจะหัวระเบิด โอ้โห จะรอดไหมเนี่ยกลุ่มเรา ตีหนึ่งด้วย โอ้โหแล้วแรปเตอร์กูตาย อยากจะร้องไห้ไปไป พี่ดอนลงมา เพื่อจัดการไอ้นี่แล้วแต่ว่าแต่เจ้าโอเคนกตัวนี้ damage เราพอใช้ได้ โอเค ไม่เป็นไรมากแต่นี่ผมตีสองจะตายไม่ถามก่อน ถ้าตายนี่จบเลยนะ ผมนี่จบเลยนะ ต้องเอานี่ลงมาสู้กับปั๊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 บไอ้นี่นกลงมาแปะ ไม่ติดด้วยประเด็น โอ้โหน่ากลัวมาก ไปไป พี่ดอนหนึ่งตัวจะไหวไหม ผมเอาลงมามันมาเล่นเลย เพื่อเอาไปชาร์จแล้วก็ตีปั๊บปั๊บปั๊บ ยัดหน้าระเบิด พี่ดอนจัดการตัวนี้ได้อีกแล้วเพราะมันง่ายเกินสำหรับพี่ดอน ตีผมสองทีก็ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวผมก็ตายอยู่ดีปะ ใช่ไหมทุกคน damage เยอะเกิน ผมกับมันเนี่ยไม่ตีกันเลย ป้องกันไว้เลย โอ้ป้องกันสิมันคิดอะไรอยู่อะ ผมเก็บไว้นี้ได้พี่ดอนก็ง่ายละ ปั๊บโอเค ง่ายจริง ที่เหลือผมจัดการเองครับ ไปเนาะ ไปนอนฮะ วับปั๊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 บแขนไว้แผลถ้าเวโลซีแรปเตอร์ไป นกตัวนี้ลงมาแล้วครับ จังหวะนี้นกตัวนี้จะทำอะไรต่อ เฮ้ยแกจะทำอะไรฉันน่ะ แกไม่มีทางที่จะฆ่าฉันได้เพราะฉันฉลาดกว่าแกแกโดนเหลี่ยมแล้ว เรียบร้อยครับไอ้เตี้ย <laughs> เรียบร้อย แต่เจ้าโพโตเซตัสเนี่ยมันจะฆ่าผมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ขอป้องกันไว้ก่อน ไป ไม่รอดแล้วเพื่อน ไปนอนจึ๊บแปะโอ้โห เออ โอ้โหโพโตเซตัสคงช่วยอะไรไม่ได้ละตอนนี้ ฆ่าตัวแชมเปี้ยนของเราไปละ โพโตเซตัสทำอะไรข้าไม่ได้แล้วเอ้ย ทำฉันไว้เจ็บมาก ก็อุตส่าห์ฉันไม่เคยออกโลกมาก่อนงั้นแกก็ไปนอนซะ เฮ้ยไปเจอนี่นอนเนี่ยโอ้ชึบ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 โอ้โห damage 3627โคตรเท่ ตึงเกินแล้วพี่ดอน ชึบหมูสปินจะหลุดไหม ผมจะเก็บเจดับให้ครบ10,000แล้วก็เอาไปสุ่มว่าจะได้แอโกหรือไม่ก็พวกการ์ดทองของน้ำในน้ำนะ อย่างนี้แหละที่ผมอยากได้ สะโอ้ยกดผิดกดผิด shut up สาเหตุที่ผมอยากได้เนี่ยรู้เพราะอะไรรู้ไหม ทุกคนเห็นเจ้าตัวนี้ไหมไอตัวนี้แหละ ฟักแค่3 ชั่วโมงของการ์ดทองระดับ3นะเว้ย ปกติถ้าไปการ์ดทองระดับ2เนี่ยทุกคนรู้ไหม ฟักไป7 วันเว้ย ไอ้อันนี้ เป็นแค่ระดับการ์ด ระดับ3เลยนะแต่ฟักแค่3 ชั่วโมง คือแบบผมอยากได้เพราะสีนี้จังหากไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ ปุ๊บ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 นี่คือพี่แอร์โก แอร์โกรูปร่างดีไซน์ก็เท่อยู่ นี่แหละ อันนี้แหละ นี่ ตัวไหนที่ผมได้แล้ววะ มันมีหลายตัวที่ผมอยากได้มาก ถ้าผมได้ตัวเดิมนี่ผมจะแบบว่า โอ้โห ผมวางโทรศัพท์เลยถ้าว่าได้ตัวเดิม แต่ถ้าว่าได้แบบพวก ถ้าได้บาริโอนิกนี่ผมแบบดีใจมากเลย เพราะผมชอบบาริโอนิกเว้ย ผมชอบบาริโอนิกสุดละ ถ้ามีนะ บาริโอนิกเก็บหมด ไม่สนลูกใคร อยากทำ quest ให้เสร็จๆ จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บ ปลา กวนหลง สวัสดีครับพี่กวนหลง กวนหลง โอเค ผมจะทำกวนหลงเลเวล 30 ค่อยมาดูตอนที่ผมหยุดเรียน ไม่ก็มันจะมีวันใดวันหนึ่งที่เขาให้หยุดเรียนเนาะ งั้นขอปิดคลิปแค่นี้เลยละกัน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันหน้า สวัสดีครับ แล้วใครที่ชอบเนี่ยก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย บางทีผมอาจจะตัดต่อแล้วลงคลิปไม่ได้ก็ผมลงแค่แบบนั้นแหละเนาะ ก็บ๊ายบายแล้วเจอกันนะทุกคน